ครับนักวิจัยหลังจากที่ตีพิมพ์ผลงานแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีวิธีการทำให้ผลงานที่ตีพิมพ์เนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับวันนี้ผมเลยอยากจะขอพูดใน 2 เรื่องนะครับ 1 ก็คือการสร้างResearcher Profile นะครับแล้ว 2 ก็คือการหา Research Collaboration นะครับหรือความร่วมมือทางด้านงานวิจัยนะครับ ในวงจรการทำงานวิจัยเนี่ยหลังจากที่ตีพิมพ์แล้วเนี่ยมันก็ยังมีหลายอย่างที่เราพอทำได้เพื่อให้งานวิจัยของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยผมขอพูดถึงการสร้าง Research Collaboration ก่อนนะครับ การสร้าง Research Collaboration เนี่ยมันก็จะมีหลายเหตุผลนะครับอันดับแรกเลยก็คือนะครับเราอาจจะสนใจในงานวิจัยนี้เหมือนกันนะครับทำให้เราอยากจะร่วมมือกัน หรือเราอาจจะถนัดคนละเรื่องเนี่ยทำให้เกิดทีมเวิร์กที่ดีนะครับงั้นการร่วมมือกันเนี่ยทำให้งานวิจัยต่างๆที่เราเคยตีพิมพ์มาเนี่ยเป็นที่รู้จักของอีกกลุ่มหนึ่งหรือของอีกหลายๆกลุ่มที่เกี่ยวข้องกันนะครับซึ่งจะส่งผลให้การตีพิมพ์ผลงานวิจัยที่เกิดขึ้นจากการร่วมมือเนี่ยนะครับ มันจะมีคุณภาพสูงขึ้นแล้วก็อาจจะมีการอ้างอิงมากขึ้นเพราะว่าทั้ง2กลุ่มหรือทั้งหลายๆกลุ่มที่ร่วมมือกันเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ นี้หลักการในการสร้าง collaboration เนี่ยจะเริ่มยังไง บางครั้งเนี่ยอาจจะใช้วิธีการนะครับเดินเข้าไปหาแล้วก็คุยกันแบบ face to face เลยรวมถึงนะครับถ้าเราไปงาน conference ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถเริ่มจากการพูดถึงงาน conference ที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยนั้นแล้วก็โยงไปถึงว่าเราจะร่วมงานวิจัยกันยังไงได้บ้างนะครับ นี่จะมี tool ใหม่ก็คือพวกโซเชียลมีเดียเนี่ยก็สำคัญนะครับถ้าเรา สามารถแชร์ผลงานเราไปในโซเชียลมีเดียเนี่ยคนอื่นๆที่เราอาจจะไม่รู้จักหรือไม่สามารถไปเจอได้ในงาน conference เนี่ยก็สามารถส่งข้อความติดต่อเรามาได้เพื่อจะขอนะครับทำงานวิจัยร่วมกันก็เป็นไปได้นะครับ ในหนึ่งเครื่องมือที่สามารถค้นหานะครับคนที่ทำงาน เหมือนกับเราหรือใกล้เคียงกับเราหรือต้องการหาคนที่ทำงานใน field นั้นๆโดยเฉพาะเนี่ยเราสามารถหาได้จาก Google Scholar นะครับหรือใช้เครื่องมือคือ Scopus Search เนี่ยสามารถค้นหาได้ว่าใครบ้างที่ทำในเรื่องที่เราสนใจอยู่หรือเรื่องที่ใกล้เคียงกับเราสามารถมาร่วมมือกับเราได้นะครับ เพราะว่าการค้นหาเนี่ยเราสามารถไปค้นหาชื่อค้นหาว่าคนนั้นเนี่ยในมหาวิทยาลัยนี้เนี่ยมีทำงานวิจัยเดียวกับเราไหมหรือในประเทศนั้นๆเนี่ยทำงานวิจัย ใกล้เคียงกับเราเนี่ยคือกลุ่มไหนบ้างนะครับก็ถ้าใช้เครื่องมือ Scopus พวกนี้ก็ทำให้สามารถเข้าหากลุ่มเป้าหมายที่เราสนใจร่วมงานวิจัยได้ง่ายขึ้นนะครับ ถัดมาเลยก็คือนะครับการทำให้งานวิจัยของเราเนี่ยเป็นที่มองเห็นได้ง่ายขึ้น นะครับก็คือสร้างเป็นโปรไฟล์ขึ้นมานะครับก่อนอื่นเลยก็คือน่าจะต้องมี story ของเราเองว่าเราเนี่ยเป็นนักวิจัยในด้านไหนนะครับ keyword ของเราคืออะไรนะครับสร้าง story แบบสั้นนะครับเป็น short bio ขึ้นมานะครับเพื่อให้เราโพสต์ไปในเว็บไซต์หรือโพสต์เข้าไปในโปรไฟล์ต่างๆนะครับเพื่อจะสร้าง Researcher Profile ของเราขึ้นมานะครับเครื่องมือที่ผมแนะนำเลยนะครับก็คืออันดับแรกเลยก็คือ Google Scholar เพราะว่าง่ายนะครับแล้วคนจะเห็นเยอะเลยนะครับการสร้างโปรไฟล์ใน Google Scholar ก็ไม่ยากเลยนะครับ ใน Google เนี่ย Google Scholar เนี่ยจะรวบรวมผลงานของเราที่มีอยู่แล้วเนี่ยขึ้นมาเป็นโปรไฟล์ของเรา เราก็สามารถใส่นะครับ keyword ใส่ affiliation เข้าไปได้ อีกอันหนึ่งที่นะครับนักวิจัยในต่างประเทศเนี่ยใช้เยอะเลยก็คือ ResearchGate นะครับ ResearchGate ก็คล้ายๆกับเป็นโซเชียลมีเดียคล้ายๆกับ Facebook เลยนะครับ สามารถ ใช้ในการแชร์งานวิจัย แล้วก็คอมเมนต์งานวิจัย แล้วก็สามารถนะครับเป็นมีฟอรัมในการตอบซักถามข้อสงสัยทางด้านวิชาการทางด้านงานวิจัยได้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ Google Scholar เนี่ยก็จะ เราแก้ไขอะไรไม่ได้มากนะครับ ก็คือจะเป็น track record ของเราว่าเราตีพิมพ์ผลงานอะไรบ้าง ย้อนหลังในแต่ละปีได้รับการอ้างอิงเท่าไหร่บ้างนะครับ ส่วน ResearchGate เนี่ยเราสามารถ ใส่ข้อมูลเพิ่มเติมได้เยอะนะครับ ใส่รูปประกอบ ใส่วิดีโอประกอบนะครับ ใส่ story ในแต่ละโปรเจกต์ได้ หรือว่าใส่ full text ในบาง paper ที่เรานะครับสามารถส่งให้คนอัปโหลดได้ หรือคนก็สามารถติดต่อเราเพื่อขอ full text ได้ง่ายนะครับ ดังนั้นถ้าใช้เครื่องมือประเภทนี้เนี่ยก็จะช่วยให้คนเนี่ยเข้าถึงงานวิจัยเราได้มากขึ้นนะครับ อันดับสุดท้ายเนี่ยผมเป็นเทคนิคก็คือเราอย่าลืมติดตามงานวิจัยของเราเรื่อยๆ ก็คือติดตามดูว่างานวิจัยเราเนี่ยมีคนดาวน์โหลดไปแล้วเยอะน้อยเท่าไหร่ มีคนอ่านมีคน citation เนี่ยมากน้อยเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เห็นว่าผลงานแต่ละชิ้นเนี่ย นะครับว่าทำไมผลงานบางชิ้นเนี่ยมีคนอ้างอิงเยอะ มีคนอ่านเยอะ หรือบางผลงานเนี่ยทำไมถึงไม่มีคนเอาไปใช้ประโยชน์ต่อเลย ไม่มีใครอ้างอิงเลย เราก็นำกลับมานะครับปรับปรุงว่าการอ้างอิงในแต่ละ paper เนี่ยถูกอ้างอิงด้วยอะไร บาง paper อาจจะถูกอ้างอิงด้วยชื่อนะครับ บาง paper อาจจะถูกอ้างอิงด้วยผลการทดลองที่น่าสนใจนะครับ เราก็ พยายามมอนิเตอร์เนี่ยแล้วเราจะได้นำมาปรับปรุงผลงานวิจัยในการตีพิมพ์ครั้งต่อๆไปนะครับ เพื่อให้งานวิจัยเราเนี่ยสามารถ นำไปอ้างอิงได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็หวังว่านะครับเทคนิคเหล่านี้เนี่ยจะ มีประโยชน์นะครับในการทำให้ผลงานของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ